สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับ Good Present ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพา พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ มารู้จักกับ แอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ ก็คือใช้ในการคำนวณสูตรปุ๋ยเคมีนะครับ อ่ะมันดียังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนี่ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนั้นมาใช้ก่อนนะครับ อันดับแรก ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปใน Play Store นะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปก่อน ทีนี้ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า เอฟ เค คำนวณสูตรปุ๋ยนะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราจะเห็น โลโก้สีส้ม อ่ะ โลโก้ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ หนึ่งครั้ง โอเค หลังจากนั้นให้เพื่อนๆคลิกคำว่าติดตั้งนะครับ โอเค แล้วก็คลิกคำว่ายอมรับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ รอ ดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็รอติดตั้ง สักครู่นะครับ โปรแกรมนี้นี่เป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ ก็คือ มันใช้สำหรับในการ คำนวณปริมาณปุ๋ยเพื่อนำมาผสมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะครับ ดูหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เราก็คลิกตกลงไปเลยนะครับ โอเค หน้าหน้าจอหน้าหลักของโปรแกรมนี้มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ชื่อโปรแกรม Fertilizer Mixing Calculator นะครับ ทีนี้มันจะมีเมนู สาม เมนูนะครับหนึ่งก็คือมีเมนูในการผสมแล้วก็ Verify นะครับ มันก็เป็นเมนูในการคิดคำนวณสูตรนะครับ แล้วก็ About นี่ไม่ต้องไปสนใจนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเมนูแรกก่อนนะครับ เป็นเมนู Mix ก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นอ่ะปุ๋ยนี่มันจะประกอบไปด้วยแม่ปุ๋ยนี่อยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือแม่ปุ๋ยไนโตรเจน ในทางการค้านี่เขาจะเรียกว่ายูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ สูตรของมันนะครับ แล้วก็เป็นแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับ ในทางการค้าเขาจะเรียกว่า แดป นะครับ ดี เอ พี แดป นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มันก็จะเป็น โพแทสเซียมแล้วก็หรือว่า K นะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าม็อบนะครับ แล้วทีนี้เราเรามาดูกันนะครับว่าวิธีในการใช้เขาใช้ยังไง ตรงหน้า Mix นี่ก็คือเป็น หน้าที่ใช้ในการคำนวณปริมาณปุ๋ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีแม่ปุ๋ยมา สาม ตัวนะครับ ก็คือยูเรียแดบม็อบนะครับ เราไปหาไป search ดูนะครับว่าราคามันประมาณเท่าไหร่ แต่อันนี้ สมมติว่า เราได้แม่ปุ๋ยมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราต้องการที่จะ ทำปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด นะครับ ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ขอโทษครับ สิบหก แล้วก็ สิบหก แล้วก็ แปด นะครับ เรา โอเค หลังจากที่เราใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วใช่ไหม เราก็มาดูอีกช่องช่องหนึ่งนะครับ มันจะเป็นช่องเขาเรียกว่า total need นะครับ ก็คือปริมาณที่เราต้องการนะครับ ในตรงนี้เขาเขียนไว้ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็สมมติว่าเราต้องการแค่ เราไม่ต้องการเยอะไง เราต้องการแค่ อ่ะ แค่ สิบ กิโลพอนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่า calculate นะครับ อ่ะ ทีนี้เราคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ เราเห็นไหม อ่ะ ตรงตัวหนังสือที่มันเป็นยูเรีย แล้วก็แดบและม็อบเนี่ย สีเหลืองๆนี่ มันจะเขียนไว้นะครับ ยูเรียต้อง อ่านำมา สองจุดหนึ่งสอง กิโล แดบต้องนำมา สามจุดสี่แปด กิโล ม็อบ ต้องนำมา หนึ่งจุดสามสาม กิโล แล้วก็ฟิลเลอร์ คำว่าฟิลเลอร์นี่ ฟิลเลอร์นี่ก็คือเป็นสารตัวเติม ส่วนใหญ่ในโรงงานนี่ ถ้าเราไปซื้อใน ซื้อปุ๋ยสำเร็จรูปมานี่ ฟิลเลอร์นี่มันจะเขาจะใช้พวก สารที่มีราคาต่ำๆ พูดง่ายๆคือเป็นพวกดินขาว เป็นพวกยิปซัมใช่ไหม เป็น เป็นสารตัวเติมที่ใส่เข้าไปเฉยๆนะ ซึ่งสารพวกนี้มันเป็นสารที่ ไม่มีสารอาหารใส่เข้าไปให้มันครบสูตร ให้มันครบปริมาณ เฉยๆ โอเคเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อปุ๋ยมา เราซื้อปุ๋ยมาผสมเอง ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองนี่ก็คือ เราก็จะได้ปุ๋ยล้วนๆได้ปุ๋ยแบบเต็มๆเลย ไม่ต้องใส่ฟิลเลอร์ก็ได้ หรือ ถ้าเราต้องการที่จะใส่ฟิลเลอร์ใช่ไหมเราอาจจะเป็นเป็นตัวอาหารเสริมสารตัวเขาเรียกว่าอะไรนะปุ๋ยเสริมปุ๋ยอะไรก็ได้ใส่เข้าไปเพื่อให้มันได้ครบสูตร แต่ถามว่าไม่ใส่เป็นไรไหมก็คือไม่เป็นไรนั่นเอง โอเค ก็ตามนี้เลยนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆรู้สึกว่ามันง่ายไหมการผสมปุ๋ยใช้เองสำหรับผมนี่คือว่ามันง่ายมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของการผสมปุ๋ยใช้เอง ข้อดีของการผสมปุ๋ยใช้เองนั้นก็คือมันช่วยลดค่าใช้จ่ายลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย สมมติว่าปุ๋ยราคาหนึ่งกระสอบนี่ หนึ่งร้อยบาท เราผสมปุ๋ยใช้เองนี่มันจะลด ราคาลงได้ ยี่สิบ บาทเลยนะครับ สิบถึงยี่สิบ บาท อันนี้คือข้อดีมากๆเลย แล้วก็ เราก็จะลด เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วเราก็จะ มันจะทำให้เรา ได้ปุ๋ยแท้ มา มาใช้ ลดโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้ปุ๋ยปลอมนะ ถ้าเราผสมใช้เอง เพราะว่าแม่ปุ๋ยนี่มันจะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว ส่วนใหญ่มันมันจะปลอมยาก ยกตัวอย่างเช่นยูเรียมันก็สีขาวใช่ไหม แล้วก็ แดบนี่ก็คือปุ๋ยฟอสฟอรัสนี่มันจะออกสีดำๆคล้ำๆใช่ไหม แล้วก็ปุ๋ยม็อบนี่ มันจะออกเป็นสีส้มๆ คล้ายๆเกลือนะ สีส้มๆนะ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูอีกคอลัมน์หนึ่งนะครับ ก็คือ verify verify เนี่ยก็คือมันเป็นการเช็คเช็คว่า ปริมาณที่เราผสมนี่มันเป็นสูตรอะไรกันแน่อ่ะยกตัวอย่างเมื่อกี้ผมพอจะจำได้อยู่ยูเรียนี่ เมื่อกี้ สูตรเขาคำนวณให้มาเป็น สองจุดหนึ่งสอง กิโลเนาะ สองจุดหนึ่งสอง กิโล แล้วก็ปุ๋ยแดบนี่ สามจุดสี่แปด สามจุดสี่แปด ปุ๋ยม็อบนี่ หนึ่งจุดสามสาม แล้วก็ฟิลเลอร์ สามจุดศูนย์เจ็ด ใช่ไหม ลองคลิกเข้าไปดูว่ามันจะได้สูตร สิบหก สิบหก แปด หรือเปล่า กดคำว่า verify นะครับ เห็นไหม ลองดูบรรทัดข้างล่างนะครับ ไนโตรเจน สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง ฟอสฟอรัส สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็โพแทสเซียม เจ็ดจุดเก้าแปด เห็นไหม ก็คือใกล้เคียง ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ผม อยากจะบอกเลยว่ามันมันโอเคมากๆเลย เราสามารถที่จะเลือกสูตรปุ๋ยได้เป็นร้อยๆสูตร เราซื้อแม่ปุ๋ยมาใช้ อ่าแค่แค่แค่สามสูตรนี่ เราสามารถนำแม่ปุ๋ยที่เราซื้อมานี่ไปทำเป็นปุ๋ยได้อีกหลายร้อยสูตรเลย อ่ะ เราต้องการปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบเร่งผลนี่เราก็แค่คลิกเข้าไปตรงช่องนี่ตรงช่อง mix นี่เห็นไหมเราก็กรอกปริมาณเข้าไป อ่ะกรอกสูตรเข้าไปนี่ไนโตรเจนเท่าไหร่ฟอสฟอรัสเท่าไหร่โพแทสเซียมเท่าไหร่แล้วก็ใส่ตรงช่องนิโทรโทนี่เราต้องการปริมาณเท่าไหร่หนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลจนถึงร้อยกิโลพันกิโลก็ได้เนี่ย มัน เราก็กดคำนวณแค่นั้นแหละคุณก็จะได้สูตรปุ๋ยมาใช้เลย ดีกว่าคุณต้องไปเข้าไปในเมืองเสียเวลาเสียเงินแล้วก็ไปซื้อปุ๋ยมา สูตรเร่งดอกเร่งผลเร่งอะไรนี่ มันเสียเวลาคุณซื้อมาสามสอบแม่กับแม่ปุ๋ยนี่ซื้อมาสามกระสอบ แล้วก็ใช้โปรแกรมนี้ในการคำนวณจบทันทีเลยง่ายไหมครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็คนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมมาโดยตลอดเนี่ยจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกันบ๊ายบาย